โปรเจกต์ 7 Literature Review Project ทีม 20 วิธีวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์เบื้องต้น หลักการแนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ การวิจัยเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับจากนักวิชาการและบุคคลทั่วไป ว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการนำไปใช้ดำเนินการแสวงหาข้อมูลหรือองค์ความรู้ใหม่ๆ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มีความน่าเชื่อถือ และสามารถนำผลงานการวิจัยที่ได้รับไปใช้แก้ปัญหาหรือพัฒนาได้อย่างสอดคล้องถูกต้องอย่างแท้จริง ออกุสต์ คอง ปรากฏการณ์ต่างๆ สามารถอธิบายได้ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง มนุษย์สามารถรับรู้ปรากฏการณ์ต่างๆ ได้โดยผ่านประสาทสัมผัส ผลของการรับรู้เรียกว่าประสบการณ์ ความรู้ที่เชื่อถือได้ คือความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ หมายความว่าสามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ สิ่งที่เป็นจริงก็คือ สิ่งที่ทุกคนรับรู้ร่วมกันและเหมือนกันเรียกว่า ความจริง วัตถุวิสัย เป็นสิ่งที่มีพื้นฐานอยู่บนข้อเท็จจริง เงื่อนไขที่เป็นความจริงโดยไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจ ออกุสต์ คอง ผู้เสนอแนวคิด เป็นแนวคิดพื้นฐานของการวิจัย โดยใช้วิธีวิทยาศาสตร์หรือการวิจัยเชิงปริมาณ ขั้นตอนการวิจัยเชิงปริมาณมี 7 ขั้นตอน 1. เลือกเรื่องการวิจัย 2. กำหนดประเด็นปัญหาย่อย 3. ตั้งสมมติฐาน 4. ออกแบบการวิจัย 5. รวบรวมข้อมูล 6. วิเคราะห์ข้อมูลและแปลความหมาย 7. เสนอรายงานผลการวิจัย ภาพรวมขอบเขตรายวิชา แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวกับวิธีวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ คือกระบวนการค้นคว้าหาข้อเท็จจริง เพื่อให้ได้ความรู้ที่เชื่อถือได้มีเหตุมีผล เป็นไปตามวิธีทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงวิธีแก้ปัญหาที่มีระบบแบบแผนเชื่อถือได้ เพื่อให้เกิดความรู้ที่เชื่อถือได้ วิธีวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์มีทั้งหมด 5 ประเภท คือ งานวิจัยเชิงปริมาณ เป็นการวิจัยที่เน้นการนำข้อมูลซึ่งเป็นตัวเลขมาวิเคราะห์ด้วยค่าสถิติ ซึ่งค่าสถิติเหล่านั้นเป็นเสมือนหลักฐานพิสูจน์หรือยืนยันความถูกต้อง ระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพ ในการเขียนระเบียบวิธีวิจัย ลำดับแรกให้ระบุวิธีการวิจัยที่ใช้ว่าเป็นการวิจัยเชิงสำรวจ ระเบียบวิธีวิจัยเชิงผสานวิธี การวิจัยแบบผสานวิธี เทคนิควิธีวิจัยแบบนี้ เป็นการนำเทคนิควิธีการวิจัยเชิงปริมาณและเทคนิควิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ มาผสานกันในการทำวิจัยเรื่องเดียวกัน ระเบียบวิธีวิจัยเชิงปฏิบัติการอย่างมีส่วนร่วม ก็คือการแสวงหาความรู้ ความจริงที่ถูกต้องเชื่อถือได้ตรวจสอบได้ โดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีกลุ่มบุคคลเข้ามาร่วมกันเรียนรู้ เพื่อรู้จักตัวเอง ระเบียบวิธีวิจัยเชิงพยากรณ์อนาคต เป็นงานวิจัยที่สื่อถึงแนวคิด การวางแผน การสำรวจและกำหนดนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน วิธีการต่างๆที่ใช้สำรวจ เป็นการศึกษาในแนวโน้มเหตุการณ์อนาคตที่มีความเป็นไปได้ กรณีศึกษาการนำแนวคิดทฤษฎีมาใช้แก้ปัญหา ปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของข้าราชการ กรณีศึกษา สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของข้าราชการ ศึกษาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ในการศึกษาผลการวิจัยพบว่าปัจจัยส่วนบุคคลของข้าราชการส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน จึงต้องจัดทำแผนการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับภารกิจ จากกรณีศึกษาการเกิดปัญหาของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร จึงจะต้องมีการทำวิจัยเพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีการใช้แนวคิดพื้นฐานของการวิจัย โดยใช้วิธีการวิจัยเชิงปริมาณตามแนวคิดของออกุสต์ คอมต์ เป็นวิธีการค้นหาความรู้และความจริง โดยเน้นที่ข้อมูลเชิงตัวเลข ให้มีการควบคุมตัวแปรที่ศึกษา และใช้วิธีการทางสถิติช่วยวิเคราะห์และประมวลข้อสรุป เพื่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด จึงนำไปสู่การทำวิจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพภายใน